เฮ้ยแกจับให้หน่อยดิ แกจับหน่อยดิ
คชสาร เป็นไงบ้างไฟต์นี้ เดี๋ยวเทพบุตรชกยาก
ก็ ให้ไม่ทันครับช่วงยาก
ชกยากนะเข้าไม่ถึงเลย
ครับผม
นะวันนี้ก็เต็มที่แล้วนะ
ครับผม
ดึงมือหน่อย
ฝากอะไรถึงFC ที่ติดตามเราอยู่หน่อย
ก็ฝากขอโทษทุกคนนะครับวันนี้ที่เอาชัยชนะมาฝากไม่สำเร็จ ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
เดียเกียรติเพชรใช่ไหมเดียเกียรติเพชรครับเทพบุตรเดียเกียรติเพชรครับเป็นไงไฟต์นี้ครับ
ก็เตรียมตัวมาดี ที่ รู้หน้าที่ตัวเอง
เคยเจอกันมาก่อนไหมครับพอจะถามไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยครับ
แต่ไฟต์นี้คิดว่าขาดยกไหนครับ
ยกสาม
ยกสาม
คิดว่า
คือวันนี้ต่อยง่ายมันสบาย ท้ายนี้อยากเชิญชวนแฟนหมัดมวยติดตามเรานิดนึงนะครับ
อยากให้แฟนมวยทุกคนได้ติดตามผมมากๆนะครับทำให้เต็มที่ทุกไฟไม่ทำให้ผิดหวัง
ครับแล้วอยากขอบคุณใครไหมครับ
ขอบคุณ พี่เดียเกียรติเพชรแล้วก็เฮียซุนที่สนับสนุนผมมาตลอดครับ
ครับพี่พิถีไม่ขอบคุณนะครับอ๋อพี่
ขอบคุณพี่ตีด้วย
ครับผม
ทีมงาน
ครับผม
ทีมงานทุกคนขอบคุณ
ใช่
ทีมงานทุกคนด้วยครับ
ครับผม